ครับเวิร์นฟิล์มคลองนารายณ์นะครับ อันนี้จะพามาดูปาเจโร่นะครับ จะมาดูตรงที่ขอบตรงนี้นะครับ เป็นสนิมหมดเลยนะครับ เราต้องทำการปั่นสนิมออกไปก่อนนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้ติดตั้งกระจกไปนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ปั่นสนิมนะครับ พอเราติดตั้งไปสนิมมันก็จะอมอยู่ข้างใน มันจะทำให้รถผุต่อนะครับ ถึงเราติดตั้งกระจกไป ไม่นานมันก็จะรั่วนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการปั่นสนิมออก แต่ทีนี้ว่าสนิมเนี่ยถึงเราปั่นออกไปยังไง มันก็ไม่สามารถออกไปหมดได้ 100% นะครับ อย่างเก่งจริงๆก็ 70-80% เนี่ยถือว่าเต็มที่แล้ว เสร็จแล้วเราค่อยมาเตรียมพื้นนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ คือตอนที่ การที่เรารื้อกระจกออกมาตั้งแต่ชิ้นแรกนะครับ ช่างจะต้องมีความละเอียดละออในการติดตั้ง เช่น ถ้าเขาใช้มีดนะครับ มันก็จะมีโอกาสที่จะไปโดนตัวรถ แต่นั้นไม่สำคัญนะครับ ถ้าเกิดว่าช่างเขาทำการเก็บรอยมีดตั้งแต่ที่แรก ที่มันโดนตัวรถนะครับ เอาสีไปแต้มให้ไม่ให้มันเป็นรอย อันนั้นก็จะป้องกันการผุได้ แต่ว่าทางร้านพัฒนาไปกว่านั้นก็คือใช้เครื่องที่ถอดกระจกแล้วไม่ทำให้รถเป็นรอย ไม่ได้ใช้ใบมีดที่ใช้ เชือกในการตัดกาวนะครับ อันนี้ จึง รับประกันได้เลยว่าตัวรถจะไม่เป็นแผลจะไม่มีรอย แล้วก็จะไม่มีปัญหาเรื่องรถผุน้ำรั่วอีกต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นทางร้านเบิร์นฟิล์มเรา มุ่งมั่นที่จะทำงานให้มีประสิทธิภาพนะครับ จะได้ไม่ต้องมาเจอปัญหา รถรั่วรถผุนะครับ ให้ช้ำใจทีหลังนะครับ ฝากติดตามผลงานของร้านเบิร์นฟิล์มด้วยนะครับ เดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวจะขัดสนิมแล้วก็ทำการ ทาสีป้องกันสนิมให้ลูกค้าต่อไปนะครับ